หมอลำผู้หญิงเนาะ พี่พี่หอม ปั๊บลงแล้วเนี่ยมันก็ติดเอานี่แล้วก็มันจิมาเดือกมาดื่มก็ทาบักนี่แหละทาบักตาน้อยๆนะไปว่า เออ มันยังก็ให้เขาทาเขาหยังแต่หมอลำผู้ชายก็ถามเนาะก็ ไว้ว่าทาจังไดเฝ้ามาตาให้ตาหน้ารถข่อยยางหัว บาดนี้มาฮอดหน้าวัดแล้วบัดผู้ป่าอย่างนั้นผัวเขานั่นบัดปักเขาตลาดเดี๋ยวแต่เมียเขาใส่สินตุ่มเอือกอยู่เนี่ยกำลังเข้าไปอาบน้ำ ข่อยก็คุ้มให้เมียเขาแล้วมาป่ายางรถให้ข่อยเนาะ ป่ายางบัดนั่งอยู่ตังเลยเนี่ยนั่งอยู่ตังเลยเอ๊ะเพิ่นนั่งอยู่ตังเลย ป่ายางแล้วเขาก็เลยถามว่าป่ายางนี่หู้เท่าไหร่น้อ ยี่สิบบาทจ้า อันอันป่าอัน อันป่า นี่เดี๋ยวหู้เท่าไหร่น้อเขาก็เรียกงัดยางเตือนเอาว่าบ่มีมองหยิบว่า อ่ะพี่น้อง ก่อนที่ไปกะขอส่งท้ายผู้เฒ่า ด้วย เต้ย ถ้าฟังพ่อใหญ่ลุกขึ้นฟ้อนเลยพ่อใหญ่ ลุกขึ้นฟ้อนข้างแน่แต่พ่อใหญ่อันนี้ไหมพ่อใหญ่มีนี่ไหม <laughs> ฟังเสียงแค้นแล้วบาดนี้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ฟังนิทานเป็นบ่พ่อใหญ่นิทานความ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งอยู่ อ่ามันมี บาดนี้ลูกน้าสาวอ่าผู้ ผู้แม่ป้ากับพ่อลุงเออแม่ใหญ่น่ะกับพี่อ้ายน่ะพูดน่ะ ไปเอา ผัวอยู่ทางคนโคราช เป็นห้าปีหกปีเขามายามบ้านเดือนหนึ่งเนาะเป็นบุญเนาะ ก็มาปูสาดอยู่ เฮี้ยนนั่นแหละปูสาดกินเหล้ากินเบียร์อยู่นอกเฮี้ยนนั่นแหละ เมาเหล้าแล้วก็ เมียเขาไปนอนถึงตัวเพิ่นที่เมาเพิ่นที่เขาไปฟาดเมียเพิ่นถึงตัว <laughs> สัญชาตญาณผู้ชาย <laughs> มันก็เพิ่นสิขึ้นไปฟาดเมียเท้าเท้า เท้า เปิดเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูให้คนได้เท้า กูบ่เปิดพะนะเสียงมาแต่ทางเทิงพุทธ มึงนอนตายอยู่หันละ ไอ้มดลิ้นจ่อปากมึงอยู่หันน่ะบักเมา ถ้าเป็นมึงเมาคักเมาแน่เรานอนอยู่ตั้งนอกกันละ กูบ่เปิด อ้าวสิเปิดบ่ยะเนี่ย บ่เปิดกูสิดึกเข้าไปในนี่เด้อพะนะว่า ดึกอันนะเข้าไปในนี่เด้อพะนะผู้แม่เฒ่าก็บ่มีผัวเนาะ อีห่ามึง ฟ้าวไปเปิดประตูให้ผัวมึงเถอะแม่ห่ามันดึกเข้ามาอีหลีห่ามันลุย กูม่วนเด้อพะนะ บ๊ายบาย